สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Lovely Sakura เช่นเคย และสำหรับคลิปนี้ก็มาจากนักสืบตัวน้อยของเราเหมือนเดิมค่ะ พี่ขอเรียกมันว่าบัคผสมทรงผม NPC ก็แล้วกัน สิ่งที่ต้องทำนะคะ เรียก NPC ผู้หญิงมา1คน ลืมเอ่ยไป เราเนี่ยต้องใส่ชุดนินจานะคะ แล้วก็โคลนร่างเขา เห็นน้องบอกว่าให้กดจับมือกับร่างโคลน แล้วก็เปลี่ยนทรงผมเขา พี่ไม่แน่ใจก็เลยใช้บั๊กนะคะ ด้วยการกด Hold Hand แล้วก็ Carry แบบต่อเนื่อง ซึ่งการกดแบบนี้จะทำให้ค้างหน้า talk กับ NPC โดยที่เราก็ยังจับมือเขาอยู่ค่ะ ทีนี้พอกดที่รูปเสื้อผ้าแล้วเปลี่ยนทรงผม ปรากฏว่าตัวจริงเนี่ยทรงผมเปลี่ยนแต่ตัวโคลนไม่เปลี่ยนค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับการเลื่อนเวลาไหม แต่ใดๆคือต้องกด Clothes Reset ที่ตัวจริงค่ะ ผมเนี่ยมันก็จะมาผสมกันแบบนี้เลย ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย